Sublimic ค้นพบความงามแห่งเส้นผม เปล่งประกายเหนือกาลเวลา New Ultimate Line Sublimic Timetic ผลิตภัณฑ์ดูแลหนังศีรษะและเส้นผมระดับพรีเมียมชั้นสูง นวัตกรรมล่าสุดมอบประสบการณ์แห่งการดูแลเส้นผมและหนังศีรษะระดับพรีเมียม New Ultimate Line Sublimic Timetic จาก Shiseido Professional แบรนด์ที่ช่างผมชั้นนำไว้วางใจ Unlock Your Timeless Radiance ค้นพบความงามแห่งเส้นผม เปล่งประกายเหนือกาลเวลา มอบการปรนนิบัติเส้นผมและหนังศีรษะอย่างล้ำลึก ปกป้อง บำรุง และฟื้นฟูปรับสมดุล สู่หนังศีรษะและเส้นผมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ผ่านแนวคิด นวัตกรรมที่ตอบโจทย์เทรนด์ไลฟ์สไตล์ การดูแลสุขภาพปรับสมดุลนาฬิกาชีวภาพ กำลังได้รับความนิยมจากกลุ่มคนทุกช่วงวัย ในความสำคัญกับสุขภาพ โดยผลิตภัณฑ์ Sublimic Timetic เปิดตัวพร้อมกันในทวีปเอเชีย แปด ประเทศ ได้แก่ ญี่ปุ่น จีน เกาหลีใต้ ฮ่องกง ไต้หวัน สิงคโปร์ มาเลเซีย และประเทศไทย ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมและได้รับความสนใจจากผู้บริโภคเป็นอย่างมาก
อ่ะบัวจ๋าวันนี้มาร่วมงานชิเชโดเป็นไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ ก็วันนี้ได้มาร่วมงานมาเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ เกี่ยวกับนาฬิกาชีวิตของเส้นผมนะคะ ก็ชิเซโร่เปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่เป็น Sublimic Time Tips นะคะ ก็เป็นคนที่ได้ลองแล้วเรารู้สึกว่าสิ่งที่โบชอบเลยคือกลิ่นหอมมาก แล้วก็พอเวลาได้ใช้เรารู้สึกว่าผมมันดูแบบสุขภาพดีขึ้นเลย แล้วก็ผมแบบดูนุ่มละมุนขึ้น เหมือนยกสปามาเองที่บ้านอะไรอย่างเงี้ย รู้สึกว่าอยากกลับบ้านมาแล้วก็แบบมาสระผมทุกวันค่ะ
เรียกได้ว่าผลิตภัณฑ์คือมันเหมือนตอบโจทย์เราในการใช้ชีวิตเราด้วย
ค่ะ ใช่ เพราะว่าช่วงเนี้ยโบรู้สึกว่าแทบจะหลายๆคนหันมาใส่ใจรักสุขภาพมากขึ้น คือโบเพิ่งจะเข้าใจเรื่องของการแบบเอ่อ biohacking ว่าเออเราปกติโบจะออกกำลังกายอย่างเดียวไม่ค่อยได้สนใจอะไรอย่างอื่น ก็เพิ่งรู้ว่าอ๋อจริงๆแล้วการดูแลสุขภาพอ่ะมันมีมากกว่าการออกกำลังกาย คือมันต้องหันมาดูแลร่างกายของเราด้วย คือแบบไม่ใช่แค่ภายนอก แต่คือต้องดูแลใจดูแลแบบภาพรวมองค์รวมทุกๆอย่างอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าเออมันถึงเวลาแล้วแหละที่เราต้องใส่ใจสุขภาพของเรามากขึ้น เพราะแบบด้วยอายุที่มากขึ้นเนาะเราก็ต้องแบบอยากดูแลตัวเองให้ดีขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอย่างเราเองเรามีเทคนิคในการดูแลเส้นผมยังไงบ้างเพราะว่าอย่างบางคนก็จะกังวลในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นผมขาดหลุดร่วงหรืออะไรเงี้ยพออายุเริ่มมากขึ้นหรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม ค่ะ ก็จริงๆตอนแรกเนี่ยโบเพิ่งจะเข้าใจนะ เพราะว่าโบเชื่อว่าหลายๆคนคงจะแบบสนใจในการแค่แบบทาครีมบำรุงหน้าทากันแดดที่หน้าที่ตัวอย่างเดียว แต่แบบเออจริงๆแล้วเส้นผมของเรามันก็ดูแลตรงส่วนนั้นได้ แล้วเราก็ลืมตรงส่วนนั้นไป คือสำหรับโบโบก็รู้สึกว่าเมื่อก่อนตอนที่โบออกกองอ่ะจะไม่ใช้ ครีมนวดไม่ใช้ทรีทเมนต์อะไรเลย คือสระผมออกอย่างเดียว เพราะว่าช่างแต่งหน้าชอบบอกว่าแบบไม่อยากให้ผมสุขภาพดี เดี๋ยวผมสุขภาพดีเกินไปทำผมไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าตอนนี้เราก็รู้สึกว่าเออเราอยากใส่ใจเรื่องสุขภาพของแบบของผมเรามากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าด้วยอายุที่มากขึ้น ผมมันไม่ค่อยขึ้นใหม่แล้วเนาะ <laughs> หลังจากนี้มันจะค่อยๆร่วงอย่างเดียวแล้ว เราก็ต้องแบบเออให้ความสำคัญกับตรงนี้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ค่ะก็ ลองดูนะคะ อยากฝากผลิตภัณฑ์ใหม่ของ Shiseido นะคะ Sublimic Timetic นะคะ ก็เป็น นวัตกรรมใหม่ที่ให้เราได้ฟื้นฟูทั้งร่างกาย แล้วก็เส้นผมของเราภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ ก็ยังไงฝากด้วยค่ะ